สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นขากลับแล้วนะคะ กลับจาก เอ่อ ไปหาหมอเนาะ ตรงที่ พี่ๆเพื่อนเห็นนะคะ สองข้างทางนี่คือเป็น พื้นที่ของกรมทหารนะคะ เดี๋ยวแจงกำลังจะให้ดู ต้นสกอตบรูมนะคะ ที่แจงเคยพูดให้ฟังเนาะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ข้างทางเขาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วนะ พี่ๆเพื่อนค่ะ ดู นี่ อันนี้เขากำจัดแล้วนะคะ ซ้าย เห็นไหม ซ้ายมือเขากำจัด ดูขวามือสิคะ ดูขวามือแจง เห็นไหมคะ มันเยอะมากเลยนะ เพื่อนดูนะ จะจำกัดยังไงไหวเนี่ย เพื่อนดู มันมีแต่ต้นสกอตบรูมนะคะ เต็มเลย
ค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋าวันที่แจงอัดคลิปในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย ดอกสกอตบรูมเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ คือไม่มีดอกสีเหลืองแล้ว เขากลายเป็นฝักแล้วนะคะ เป็นฝักแก่แล้วเนาะ ก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนเห็นนะคะ มันเป็นอะไรที่สวยค่ะ แต่ว่าสวยอันตรายนะคะ ยิ่งคนที่แพ้ละอองเกสรเนี่ย โอ้ยไม่อยากจะพูดถึงค่ะ อย่างเช่นแจงเนี่ยนะคะ ก็ตอนนี้เราไม่สามารถกำจัดให้เขาหมดได้นะคะ เห็นไหม ข้างในน่ะเขาเผาเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า เพราะว่ามัน มันลามไปทั่วเลยค่ะ พอเขาขึ้นแล้ววัชพืชอันอื่นก็ตายหมดนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ที่อยากจะให้ดูนะคะ ก็ เก็บภาพไว้ค่ะ จะเห็นอีกทีนึงก็ปีหน้านะคะ เอาละค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า เส้นทางนี้นะคะ มีเรื่องราวนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า ที่จริงอ่ะแจงไม่ได้มาเส้นนี้นานแล้วนะคะ เอ่อ สมัยที่พักอยู่ที่โรงแรมตอนที่เรายังไม่ได้ย้ายมาอยู่ในป่านะคะ ก็ ช่วงสุดสัปดาห์จะเป็นทุกวันอาทิตย์นะคะ เราก็จะขับรถมาเส้นทางนี้แหละค่ะ เพื่อมาที่ดินแปลงที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะเก่าๆเนาะแจงก็คิดถึงนะคะคิดถึงเส้นทางนี้ก็เลยให้คุณสามีนะคะพามานะคะพี่ๆเพื่อนจ๋าก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยนะคะสมัยอดีตที่ แจงพักอยู่ที่โรงแรมแถวทัคโคม่านะคะ ซ้ายมือเนี่ยแต่ก่อนจะมีบ้านคนนะคะตอนนี้เขารื้อไปแล้วนะ บ้านหลังนั้นเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเขาชอบปลูกข้าวโพดนะคะ แจงนี่เห็นต้นข้าวโพดไม่ได้นะพี่พินเพื่อนจ๋าแจงเห็นต้นข้าวโพดทีไรแจงคิดถึงแม่ของแจงมากๆนะคะ แม่ของแจงนี่เขาเป็นคนชอบปลูกผักปลูกข้าวโพดปลูกพวกแตงโมแตงไทยนะคะเขาเป็นคนมือเย็นค่ะปลูกอะไรก็ดกก็งามนะคะพี่พินเพื่อนจ๋านั่นแหละมันก็เลยทำให้แจงชอบมาเส้นทางนี้นะคะต้นข้าวโพดเนี่ยเป็นอะไรที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของแจงสาวบ้านป่านะคะเห็นทีไรเนี่ยมันจะว้าวมากนะคะเพราะว่าสมัยเป็นเด็กเนาะแม่ปลูกข้าวโพดใช่ไหมคะแจงกับน้องเนี่ยก็ไปเล่นนะคะ ไปไปเล่นในสวนข้าวโพดไปเล่นในสวนแตงโมแตงไทยอย่างเงี้ยค่ะก็ มันมีมันมีความสนุกมันมีความผูกพันนะคะมันก็เลยฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของแจงแล้วพอแจงได้มาเห็นคนที่ปลูกข้าวโพดนะคะ เห็นต้นข้าวโพดเนี่ยมันทำให้แจงรู้สึกว่าโอ๊ย นึกถึงแม่คิดถึงแม่แบบ คือเหมือนเขาเป็นตัวแทนของแม่แจงค่ะประมาณนั้นนะคะเอาละค่ะแจงขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการ สนับสนุนจากพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะขอทุกท่านมีความสุขนะคะสุขภาพดีร่ำรวยสำเร็จอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือตลอดชีวิตค่ะไปแล้วค่ะด้วยรักและขอบคุณนะคะบ๊ายบาย